มันก็สิตอดอยู่บ่ นิ่ม เออ
ไปห้อยใกล้ๆเป็นลมคุ้มเนี่ยปากอยู่ทางมันที่วันนี้
เขาต้องล่นพ่อมันขึ้นละ ให้เจ้าผ้าเห็ด ตะกี้เปียวก็บกยอดเนาะตอนหน่อยเอายาสูบมันแล้วไป เมายาสูบ <laughs> เด็ดเด็ดเนาะ เมายาสูบโอ้เสือเสียได้ ยานแห้ง ว่าโย้ยเห็นนั่นแม่นมากินนั่นน้ำอยู่ แต่ว่าหาห้างบ่เห็น มันอยู่ไสนี่มันอยู่อันน้ำต่ำนี่บ่
แม่นายอยู่นี่
บ่บ่ได้ล้มลงกันบ่
อันนี้ บอกมันอยู่ต่ำๆเลย
โอ้ย ว่ามันห้างอยู่ไสตะกี้เปียวอยู่ในป่า มาเปลี่ยนป่า ห้างหนึ่ง เป่าออก
ผมใส่ได้ปากครับ ตอดปากแล้วเด้อ
เป่าออกความคือข่อยกับยานด้วยกันอยู่ในคนบ่เคยเอาอันนี้ดิ แต่ละห้างอ๋อโอ้ยลืมเอามีดมาไหม ลืมเอามีดมาให้ หักหักเอาได้บ่ โอ้ยมีมีดอยู่
อุ้ย เอาแม่เอาแม่เป้าอีกแม่เป้าอีกแม่
<laughs> หยันอยู่ดิ เฮ็ดยุ่นแล้วเขาเจ้าหักเอาหักเอาแต่ว่าเจะคว้าของมันก็บ่เคยเอาเนาะ บ่สู้กันเด้
ข้างล่างเหรอพ่อ
ออกมาแล้วตา
โอ้ยปั้นออกโอ้ปั้นโอ้ย
ก็ตามขึ้นไรเด้อ
มึงมึงมึง เอาแม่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 เป้าแม่เป้าแม่ เป้าแม่เป้าแม่
<laughs> ไปแล้วบักนึง อ่ามาว่าท่านแล้วล่ะ โอ้
ไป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 เอามีออดมี ไปแล้ว
ข่อยก็บ่สู้ได้เด้อันนี้มันเนี่ย
ไปแล้ว
เสียว
มาแม่มาแม่ เดี๋ยวมายังตัด
มามามา มาใส่หล่อขาวกันนี่ มันแม่นลุกบ่ขึ้นบ่ โอ้นี่นี่ห้างบ่ใหญ่ปานใดตอนน้ำไหลอยู่ น้ำนวลดีอยู่
พาไปเอาอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวไปเขาไปเอาอีกข้างหนึ่ง พูนอยู่พุ่นผู้สาพุ่น